เล็กอีกแล้วครับ นี่ โดนครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่แต้มแรกหลังสองมาแล้วครับ ใส่สวยๆ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะพี่ๆน้าๆนะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมา ดักหนูครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ นี่ครับ ด้วงดักหนูครับ ด้วงดักหนูบ้านนา ครับสลิงเส้นใหญ่ กระบอกหนาครับ ไม้ก็ใหญ่ครับ หลักใหญ่ดี ผม มีด้วงก็ต้องมีตัวนี้ที่ขาดไม่ได้ครับ หัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งครับ มีด้วงก็ต้องมีหัวเชื้อ มีหัวเชื้อก็ต้องมีด้วงด้วยครับ เพราะว่าต้องใช้คู่กันครับ สองอย่างนี้ขาดไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ หัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งที่ผมใช้อยู่ครับ ด้วงดักหนูบ้านนาก็เนี่ย ผมใช้มานานแล้วครับ ทนดีครับ ลวดสลิงเส้นใหญ่ กระเดื่องก็ลวดใหญ่ครับไม่คดไม่งอง่ายครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาดักบริเวณเนี่ยครับ ข้างหลังผมเนี่ยครับ ส่วนโซนนู้น ฝั่งตะวันตกนู่น เขาเผาไปแล้วครับ น่าจะเผาไปมาสัก 2-3 วันครับ มันเป็นป่าหญ้าคาครับ เขาเผาทิ้งไปแล้ว แล้วก็เรามาดักทางนี้ครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเผาวันไหน เดี๋ยวเราก็มาดักกันเลยดีกว่า ครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดักกันเลยดีกว่าครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหมายนี้ ไปดักกันเลยครับ ครับดักตรงนี้ไว้อันหนึ่งครับ ครับ เราไปดูกันต่อครับ ไปดักกันต่อครับ ครับวิธีดักก็อย่างนี้ครับผม ก็ขึ้นนี้ครับ แต่งนิดหน่อยครับ ตอนนี้จะหนาบางก็ตั้งไว้ตามใจชอบเลยครับ ก็ดีครับฉีดด้วยหัวเชื้อครับ ครับ แต่ผมจะดักตรงนี้ครับ มีรอยกัดอยู่ โอเค ครับ ไปเดี๋ยวไปดักกันต่อครับ ฉีดนี้ครับ3 ทีครับ โอเคครับกระเดื่องไว้ขนาดนี้ครับผม แต่ป่าจะรกหน่อยครับก็ต้องนี่ครับผมจะดักตรงนี้ครับ ครับ เป็นป่ารกครับ ลอยออกมาดักไว้ตรงนี้ครับ โอเค ไปต่อครับ ครับ เดี๋ยวผมดักอีกอันหนึ่งผมก็ จะไปดักต่อนะครับ ป่าก็รกๆนี่ครับ ป่าหญ้า รกมากเลยครับ ครับ ป่า รกๆแห้งๆครับมีหญ้าสดปนด้วย ก็ จะมาดักกันตรงแถวๆนี้ครับ ครับ เดี๋ยวผมดักตรงนี้อีกที่นึงครับนี่อันนึง ครับ เห็นหญ้ารกๆอยู่มีรอยกัด ครับ กระเดื่องหนาแค่นี้ครับผม แล้วก็ฉีดด้วย หัวเชื้อครับ ครับ3 ที ครับแต่ผมดักเลยนะครับ หญ้ารกๆครับ มีรอยกัด ครับ ผมดักได้ 3-4 หลังแล้วครับเดี๋ยวผมไปดักต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมก็จะไม่ได้ทำคลิปละตอนดักเดี๋ยวไปลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้มากู้ครับ ดักแล้วก็พรุ่งนี้เช้ามาเก็บเลยครับเดี๋ยวค่อยดูผลงานกันว่า จะเป็นยังไงครับหมานนี้โอเคจะพบไปดักต่อนะครับไว้ลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกๆท่านและพี่ๆน้าๆ และผู้ที่เข้ามารับชมครับครับวันนี้ผมก็จะมาดูด้วงที่ดักไว้เมื่อวานตอนเย็นที่ทำคลิปไว้ครับ ครับ ตอนนี้อากาศก็ สบายๆครับเย็น ได้ยินเสียงตามสายทุกวันนะครับเพราะว่า เป็นเสียงตามสายผู้ใหญ่บ้านนะครับมีทุกหมู่ทุกตำบลครับ ครับ นี่ครับ ที่ผมดักไว้ก็จะเป็นแนวนี้ครับ ตรงไปนู่นเลยครับ ครับจะไปลุ้นกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีผลงานหรือ จะไม่มีผลงานยังไงไปลุ้นกันเลยครับ หมายก็เป็นอย่างนี้ครับ หลังแรกครับ หลังแรกไม่ลั่นครับ ไปหลังสองครับ ซ้ำหมายเก่าเขาเนี่ย หมายนี้ก็เคยมาดักไปแล้ว หลังสองโดนครับเรียบร้อยครับ นี่ครับหลังสอง สายสวยครับ เรียบร้อย นี่ครับ แต้มแรกหลังสองมาแล้วครับ ใส่สวยๆ โอเคครับ สวยอยู่สวยอยู่ บาจะติด นี่ครับ ตัวก็คืบกว่าครับ ไทยสวยครับ แต่เราไปลุ้นหลังถัดไปเลยดีกว่าครับว่าจะเป็น ยังไง โอเค หลังสอง มีผลงาน หลังสามครับ เป็นยังไงเอ่ย หลังสาม หลังสามไม่ลั่นครับ หลังนี้หลังนี้หลังนี้อ้าวหลังนี้โดนครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่รอยมันกัดอยู่ครับ ขี้กันครับ โอเค พุกครับพุกเล็กครับรุ่นๆเลยครับนี่ ไฟสวยๆครับ โอเคครับโดนอีกครับ ไป ต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ย หลังนี้ยกขึ้นมาดูดิ ลุ้นอึ๊บอ้าวโดนครับนี่ ไซส์เดียวกันเลยครับ โดน ครับ นี่ครับ ไซส์กระดูกกรอบ โอเค นี่ครับ ไซส์เดียวกันเลย ไซส์ที่สวยครับ ไปลุ้นต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงเอ่ย หลังนี้ลั่นไหมเอ่ย อ้าวหลังนี้ก็ลั่นครับโอ้ยหนูพุกเล็กครับ ตัวนี้เดียวเองครับนี่ครับยังอุตส่าห์เข้าครับ ครับ นี่ครับ โดนดักหนูบ้านนาหัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งครับเล็กใหญ่เข้าหมดครับขอให้มีตัวเป็นโดน ครับไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ ป่ารกๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนูก็เริ่มหาที่อยู่รกๆแล้วก็ส่วนมากก็จะโดนเผาแล้วครับ หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้ ไม่ลั่นครับ ไปต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นป่า ก่อหญ้ารกๆมีรอยกัดเลยผมก็ดักไว้ครับ ดูเลยดีกว่า มีตัวหรือเปล่า หลังนี้ไม่ลั่นครับ ลั่นครับผม ลั่นแต่ไม่อยู่ครับลั่นฟาว ครับ โอเคดูหลังถัดไปครับ นี่ผมดักไว้ สองหลังเลยอ้อมกอหญ้าไว้ครับ หลังนี้ อยู่ตรงไหนเอ่ย ดักแล้ว พลางไว้ครับ นะลงที่ครับ ไปตรงนี้ หาไม่เจอครับ ดักไปตรงไหนนี่เองครับโอ้ยดักแล้วลงที่ โอเค ไม่ลั่นครับหลังนี้ แอบซะจนหาไม่เจอครับไม่แอบก็โดนขโมย ไปรุ่นต่อครับ ในป่ารกในป่ารก สิเป็นยังไงป่ารก ดักไปตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เอ่ยนี่เอ่ยนี่ไม่ลั่นครับ นี่ไม่ลั่น ไป หลังถัดไปครับ รุนไปเรื่อยๆ โอ้ครับผมดักไว้ตรงต้นไม้ นี่ตรงนี้ ห้าวหลังนี้ก็ลั่นครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ หนูพุกเล็กอีกแล้วครับ นี่ หมดครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ ครับ ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับ มีขุยรอยกัดอยู่ ได้ดักไว้ครับ เป็นไงเอ่ย หลังนี้ ดวงล้มครับ อ้าวโดนครับตัวนี้โดนเรียบร้อย นี่ครับ ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ ใหญ่ตุ๊บใหญ่ตุ๊บ นี่ครับ ไซส์สวยนะครับ โอเคเลยครับไซส์นี้ อ้วนตุ๊บอ้วนตุ๊บ นี่ โอเคครับไซส์สวยไซส์สวย แต้มเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต้มเพิ่มมาเรื่อยๆครับ โอเค ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม ครับนี่ครับ ก็เป็นทุ่งหญ้าครับ ไปลุ้นครับผมดักไว้ข้างหน้าโน้นนี่ เพราะว่ามันเป็นหัวคะนาเตี้ยๆอยู่มีหญ้าขึ้นอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ในป่าสโนครับ นี่ครับ ป่าสโน ลุ้นเลยครับดึงขึ้นมาดูเลยอึ๊บนี่อ้าวโดนครับนี่เรียบร้อย ไซส์นี้ครับไซส์กระดูกกรอบหนูพุก ครับ สวยสวย โอเคครับ ไปลุ้นต่อครับ เนี่ยครับป่าสโนรกๆครับ ตอนหน้าน้ำก็ท่วม เข้าไปได้ทำนาด้วยครับปล่อยล้างเลย ครับ รกถึงรกมากนะครับ เดินลุยเหนื่อยเลยครับเนี่ย อีกหลังหนึ่งครับ เป็นยังไง อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ลั่นไหมเอ่ย ไม่ลั่นครับหลังนี้ โอเค ไป นู่นนี่ครับ ดักไว้เป็นแถวๆไว้เลย โอ้ยรกครับ หาทางญาติเตรียมเดินครับ นี่ครับ หลังนี้หลังนี้ หาที่ก่อนครับ ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ น่าจะ นี่ครับเจอเลยแหวกปุ๊บเจอเลยครับ ปุ๊บ ไม่ลั่นครับ ตรงนี้ไม่ลั่น หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้เป็นยังไงเอ่ย อ้าวโดนครับหลังนี้ก็โดน นี่ครับ ไซ <coughs> ส์เดียวกันหมดเลยครับนี่ พุกเล็กครับ พรุ่งนี้จะมีไซส์นี้เยอะครับ โอเค กรอบสวยๆครับไซส์กระดูกกรอบ สำหรับคนที่ชอบทานกระดูกกรอบครับ ครับโอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เป็นไงเอ่ย หลังนี้ก็โดนครับเรียบร้อย ไซส์สวยครับตัวนี้ นี่ครับ โอเค ไซส์สวยๆเนื้อกรอบๆ โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อ ไป ทางจะลำบากหน่อย หลังนี้ ตักไว้ตรงไหนเอ่ย หลังนี้ลั่นครับเรียบร้อยครับอยู่ข้างในนู่นครับมองไม่เห็น นี่ครับ มดเจาะด้วยโอ้โหตัวนี้ แป๊บนึงครับ โดนมดเจาะครับ โอเค ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อ นี่อีกหลังนึงครับ ตรงนี้หลังหนึ่งตักไว้ตรงไหนเอ่ย น่าจะเป็นใต้ร่องน้ำเนี่ยครับ ดูว่า นี่ครับหลังนี้อยู่ร่องน้ำไม่ลั่นครับ นี่ไม่ลั่น หลังหนึ่งนี้ครับ หลังนี้ นี่หลังนี้อุ๊ย หลังนี้ก็น่าจะเป็นหลังสุดท้ายนะ ในป่าหญ้านี่ ดักไว้ตรงไหนเอ่ย หลงที่ครับ น่าจะตรงนี้ละมั้ง ตรงไหนล่ะ นี่เองครับดักทิ้ง ลั่นไม่เอ่ยอ้าวหลังนี้ลั่นครับ หลังสุดท้ายครับ ใครสวยครับ โอเคครับ หลังสุดท้ายในป่าหญ้าครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ รวมเลยครับ14แต้มครับผม ลวกดักหนูบ้านนากับหัวเชื้อดักหนูบ้านทุ่งครับมีตัวเป็นโดนครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ